บ้านลุงโฮ โฮจิมินห์ พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ พำนักของท่านโฮจิมินห์อดีตประธานาธิบดีประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างที่ลี้ภัยมาเพื่อเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อเอกราชของชาติระหว่างปี 2466 ถึง 72 เข้าไปดู บ้านลุงโฮกัน
เพราะผมอ่านแต่ไทยรัฐเขียนเนี่ย ผมชอบอ่านเนี่ยเพราะชอบประวัติศาสตร์ เรียนรู้เยอะ อ่านหนังสือไทยรัฐอ่านหมดที่ได้บอกประโยชน์เนี่ยหมดไปหลายหมื่นแล้วครับ คือคนส่งอยู่เนี่ยผมชอบอ่านหนังสือ ได้รู้เยอะกว่าใครครับ อย่างสงครามโบราณของฝรั่งสงครามครูเสดหรือสงครามศาสนาเนี่ยฝรั่งคริสต์กับมุสลิม เมือง เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้อิสราเอลเหรอครองแล้วเมืองยูเรซาเล็มอะไรนะ
เป็นไกด์เหรอ
เจ้าของเลย
เจ้าของเหรอ
เป็นเจ้าของที่
เจ้าของที่ตัว
คือผมโชคดีผมได้เรียน
เหรอ
ภาษา
ป้าชื่ออะไรครับนี่คุณพ่อนี่
ผมนี่ชื่อจริงนี่ชูเวศวรหาร ชื่อไทยนี่ชื่อเหวียดหวอตองนึงตระกูลหวอหวอรังกุลนะเวียดนามเขาอ่านกุลทางหน้า
อืม
กับจีนเหมือนกัน
ครับ
เพราะจีนเวียดนามมันเชื้อสายเดียวกันปฏิวัติธรรมเหมือนกันแต่เวียดนามดังเดิมเขาเป็นไตนะคือไทยไทยดำนี่แหละสมัยโบราณโดนจีนอยู่ครับ
อืม อ๋อ
มันมีหนังสือเปิดเผยเยอะแล้วบ้านเรา
ครับ ครับ
โดนจีนปกครองพันปีเลยแต่บ้านต้นแต่บ้านผมมาจากจีนโดยตรงนะตระกูลหู
เหรอ โอ
มาจากปลายโรงถัง
้
เป็นขุนนางจีนลาวจากชื่อหูเฮิน
ครับ
ตระกูลหูเมืองไทยเยอะนะแต่ว่า
อันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับอธิบาย
แอดคาราบาวตระกูลหูนะมาในสองครั้งคนนี้
เหรอ
แอดรู้ว่านายพลหวอนยาตระกูลหู คนนี้ทำลงดังไม่ลงโหเก่งนะคนนี้เก่ง
เหรอ
คนนี้ปราบวางแผนปราบกองทัพฝรั่งเศสปราบกองทัพอเมริกาลุงโฮได้ตายก่อนชนะอเมริกาคือคนนี้ทำให้ลุงดังไม่ให้ลุงโฮเอาลัทธิเขาที่ลุงโฮชื่อจริงเหงียนซีกุง
อืม
ท่านลำบากแต่เล็กท่านเรียนเป็นเราโดนเข้าใจผิดนึกว่าลุงโฮเก่งไม่ใช่ลุงโฮท่านเรียนไม่สูงด้วยแล้วท่านลำบากแต่เล็ก มาอยู่นี่มามันเป็นคือเราหาเอาลัทธิคอมมิวนิสต์มาเลยได้หลังสงครามโลกเลยได้แบ่งสองขั้วคอมมิวนิสต์และสหภาพโซเวียตรัสเซียเดี๋ยวนี้แหละ ตอนหลังได้จีนช่วย
อืม
อาวุธสำคัญ เลยคนนี้วางแผน
ครับโอ้
คนนี้ไม่ได้เรียนทหารนะเรียนกฎหมายหลวงโฮเรียนไม่สูงหรอกอาศัยหลวงโฮเก่งประสานงานเก่ง
โอ้ ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
ที่จริงชื่อจริงท่านนายพลหวอเงียนญาติตระกูลหวอเนี่ยเป็นพ่อคนนี้กับปู่ผมลูกพี่ลูกน้องกัน คือตระกูลนี้จะเก่งแต่พ่อเก่งลูกไม่เก่งนะ <laughs> ก็ลูกคนนี้มามอบเหรียญให้ผมนี่ไง
อืม
เวียดนามมาเยอะอันนี้ลูกต่างๆเรามาจากเวียดนามหมดนะ
โอ้ อันนี้เหรียญอะไรครับ
เหรียญคนเนี้ยนายพลหวอ
เอาอะไรคุณมอบให้เลยเหรอ
คือเขา คือญาติกันเขาจะรู้เขาดูคิ้วเหมือนกันคิ้วผมนั่นเขาท่านยืนนี่คิ้วผมมีไม่กี่คนอ่ะญาติผมที่เวียดนามด้วยสายหลานน้องชายผมมันเป็นใหญ่ในพลหวอตรง
อืม
คือ
อืม
เวียดนามเดี๋ยวนี้เมืองเปล่าแล้วคนนี้จะรวยด้วย เดี๋ยวนี้ยังใหญ่ญาติผมใหญ่มากๆแล้วบ้านเราไม่รู้เลยแต่หลวงพ่อเลยไปหลวงพ่อไม่มีอะไรแล้วที่จะญาติหลวงพ่อก็คือมานี้นะ
ครับ
คือเหงียนหลวงพ่อตะกุลเหงียนชื่อเหงียนชื่อกงต้องเหงียนชิงนะตะกุลพี่น้องผมเดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วแต่ก่อนญาติผมเวียดนามนี่ตระกูลเหงียนชนนี่เลชนเลฮง เหงียนไทยพวกนี้เลยกับโหลตองเลยจนต้องมาจากที่เดียวกันแหละสมัยโบราณที่นั่น
ไหนบ้านไหนลุงเขาเกิดบ้านหลังไหน
หลังนี้
อยู่ที่
ดูเขาเกิดหมู่บ้านดอกบัวแปลเป็นไทยนะ
อืม
ที่หลังแซนนั่นแหละ
อยู่ที่โฮจิมินห์นั่นเหรอ
บ้าโรบินโอ้ยบ้านเราคนนั้น ดูเขาเกิดอยู่เมืองเมืองวิงตรงข้ามตรงบ้านเราก็อำเภอบ้านแพงบึงหงหลง ตรงข้ามเราก็บึงวิงเนี่ยเมืองที่นี่เขาเปลี่ยนใช้งอนเป็นโฮจิมินห์โฮตายไป6 ปีแล้ว
อืม
เขาชื่อหลวงโฮเฉยอยู่ด้วยกันหลวงโฮนี่ไม่เขาเอาชื่อท่านเฉยเวียดนามเขาจะเอาชื่อวีรบุรุษเป็นมหาลัยเป็นถนนนะเป็นการสมัยโบราณบ้านเราที่หลวงโฮตายไปแล้ว6
ครับ
ปี
อืม
ไม่ใช่หลวงโฮเก่งนะบ้านเราเขา
หนีมาเล่นนอนอยู่ตรง
นอนยังหนุ่มยังชื่อกินเขาเอาชื่อหลวงโฮเพื่อดึงคนเวียดนามต้องยกเครดิตอดีตผู้ว่าธงชัยมณีกุล มาใหม่แบบพ่อผมไอ้ยาเส้น คนเวียดนามเขาถือยาเส้น เมื่อวานนี้ถือทำไมขายเขาซื้อหมดวันเลย
เอาอันนี้มาขาย
ขายมา 20 กว่าปีแล้ว
เอายาเส้นมาขาย
ขายมา20 กว่าปีแล้วเนี่ย แต่ก่อนนี้จะเหลือก้อนให้ขายแล้วก็ที่ขายมาขายมาเป็นชื่อโลมา ขายรูปต่างๆนะถ้าหมายถึงโมจะไม่มีสีเยอะ เขาทำงานพาตัด คนเวียดนามประจำอยู่ประจำมาไป ข้างบนเนี่ยข้างใน
มีชุดให้ใส่ถ่ายรูปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเช่าค่ะ
อ๋อ
มีขนมขายนะคะถ้าสนใจ มีที่ถ่ายรูป อันนี้โมบาย มีที่ถ่ายรูปด้วย
เข้าไปข้างใน